สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์นะครับพาทุกท่านมาสัมผัสกับจังหวัดสกลนครครับ ด้านหลังผมเนี่ยนะครับทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะครับเป็นคณะทรัพยากรธรรมชาติของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับซึ่งมีคณบดีที่เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ภารกิจต่างๆหลากหลายนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโฆสิตศรีภูธรครับ สามวันที่แล้วเนี่ยนะครับเราพร้อมทีมงานมาสัมผัสตั้งแต่ ศรีสะเกษนะครับเราเดินทางศรีสะเกษไปบรรยายให้กับ บริษัทกิจเจริญการเมนต์หนึ่งเก้าเก้าสามนะครับซึ่งได้รับเกียรติจากทางคุณสมบัตินะครับท่านสมบัติเนี่ยนะฮะเป็นกรรมการผู้จัดการที่เป็นคนหนุ่มมีความรู้ความสามารถมีความหลากหลายนะครับสำคัญยิ่งวันนั้นเนี่ยเรากับทีมงานไปแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้กับทางบุคลากรตั้งแต่หัวหน้างานผู้บริหารนะครับจนถึงบุคลากรที่มีความสำคัญขององค์การของท่านนะครับตรงนั้นเองเนี่ยเราสัมผัสได้ว่าสินค้าของเขามีคุณภาพมากนะครับแล้วสำคัญยิ่งก็คือผู้นำเนี่ยกำลังจะนำพาความรู้ประสบการณ์ต่างๆเผยแพร่สู่สังคมซึ่งเป็นสังคมระดับสากลนะครับสินค้าต้องเป็นสากลคนก็ต้องสากลนะครับตรงนั้นนะฮะเป็นภารกิจที่ทางคุณสมบัตินะเกียรติสุรนนท์เนี่ยให้ความอนุเคราะห์ทางสถาบันทุนมนุษย์สถานีทุนมนุษย์ของเราเนี่ยไปรังสรรค์ความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้กับทางบุคลากรของท่านได้รับรู้ประสบการณ์ต่างๆหลากหลายเลยนะครับ หัวข้อดังกล่าวในวันนั้นเป็นเรื่องของการสร้างทีมงานคุณภาพ และก็ร้อยความคิดพิชิตบวกกับการทำงานนะครับบรรยากาศวันนั้นตื่นเต้นมากนะครับซึ่งเรามีข้อมูลต่างๆหลากหลายให้กับผู้ชมได้รับทราบอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยการบริหารจัดการเกือบทุกองค์การนะครับจะสะดุดมากเลยฮะก็คือเรื่องของการสร้างทีม พอจะทำงานแล้วปุ๊บมันเกิดประเด็นปัญหาว่าเอ๊ะพอทำงานแล้วทำไมทีมงานเราไม่สามารถจะทำให้เกิดความกลมเกลียวซึ่งกันและกันได้ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยปัญหาตามมาก็คือหนึ่งมีการเลือกที่รักมักที่ชังมีการโปรโมทคนมีการ ตัดแข้งตัดขาเพื่อไม่ให้ทีมนั้นประสบความสำเร็จตรงนี้เป็นอุปสรรคอย่างร้ายแรงมากสำหรับองค์การนะครับสำคัญยิ่งก็คือถ้าเกิดเมื่อไหร่นะครับเรามีจิตวิญญาณมีความรู้ความคิดมีประสบการณ์แล้วมีเป้าประสงค์เหมือนกันเนี่ยนะครับจะทำให้งานเราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับทีมงานเลยเป็นทีมงานที่มีความสำคัญให้กับองค์การ การผลิตการบริหารการจัดการนะครับมันหนีไม่พ้นครับแน่นอนครับก็คือเรื่องการการบริหารคนนะครับทีมงานสองสามวันที่เราไปสัมผัสแม้แต่ที่นี่นะครับสองวันที่แล้วเราก็ไปประชุมให้กับทางโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลต้นแบบของประเทศไทยทำเรื่องแพทย์แผนไทยโดยตรงนะครับได้รับการอนุเคราะห์จากท่านรองอธิการบดีนะครับท่านนรินทร์นะครับท่านเองก็บริหารจัดการเรื่องของโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยด้วยแล้วก็เป็นรองเอ่อรองอธิการบดีดูแลวิทยาเขตสกลนครด้วยนะครับตรงนั้นเนี่ยบรรยากาศในการประชุมเนี่ยมีความหลากหลายสูงมากนะครับแล้วก็สำคัญยิ่งเท่าที่ผมเห็นและสัมผัสได้ก็คือหนึ่ง คณะทรัพยากรธรรมชาติเลยกลายเป็นองค์การต้นแบบที่จะผลิตบุคลากรผลิตโรงพยาบาลขึ้นมาและถือเป็นโรงพยาบาลต้นแบบนะท่านผู้ชมนะครับผมได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางผู้ทรงคุณวุฒิกับทางที่ปรึกษากับทางคณาจารย์ต่างๆในการประชุมในวันนั้นเนี่ยนะครับก็ยอมรับนะครับว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ใจยิ่งนะครับที่มีคนดีคนเก่งคนที่อุทิศตัวเพื่อสังคมเนี่ยหลากหลายเลยตั้งแต่เรื่องหมอพื้นบ้านนะครับแพทย์แผนไทยยังมีภูมิปัญญาไทยต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมเชื่อว่าสิ่งงดงามเช่นนี้โดยคณะทรัพยากรธรรมชาติรังสรรค์ไว้นะครับคนจังหวัดสกลนครก็ให้ความสำคัญ กระทรวงต่างๆก็ให้บทบาทอย่างสูงยิ่งนะครับผมเลยมองว่ามรดกตกทอดภูมิปัญญาไทยของไทยเราโดยเฉพาะแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านนะครับมรดกมรดกภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับไม่สูญหายแน่นอนครับท่านผู้ชมครับอย่างน้อยก็คือมีคณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับบ่มเพาะนะฮะเลี้ยงดูบ่มเพาะสร้างคนบ่มเพาะแล้วทำกิจกรรมส่วนร่วมเพื่อเผยแผ่ความรู้สู่สังคมครับท่านผู้ชมครับ ผมขอพักสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการบริหารจัดการรวมทั้งการจัดการด้านการบริหารงานทุนมนุษย์ที่ยั่งยืนนั้นทำอย่างไรที่จะประสบความสำเร็จครับพักสักครู่ครับ